อันเดสไปทุ่มอะไรนะคอันทิชชู่ทุ่มชีพฮะอะไรอะไรอแบบเผ็ดนะอ๋อไปกอกแบบเผ็ดอ่ะแบบเผ็ดนะเอาแบบเผ็ดส้มมาบอกเมนูไม่ถูกใจไงก็ต้องเมนูไม่ถูกใจลูกแบบเผ็ดอ่ะลูกไปกอกแบบเผ็ดไปเนา เอาใครใครถ่ายให้เนสด้วยจนป่านี้ค่ะพี่ใบถ่ายพี่เนสด้วยค่ะพี่ยาจานแมหน่อยอะไรอ่ะนี่พี่ยาเนี่ยนแค่ถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมขอพี่ใบถ่ายให้หน่อยพี่ใบเกียร์สุดนิดทำไหมคะหลบหลบแล้วหลบนะต้องใช้ลมๆนะลมๆต้องใช้อ๋อต้องใช้ของเนสต้องใช้ของเนส ตอนใช้ของเนสฉะนั้นไม่แคสกับไอซ์ก็ช่วยถ่ายต้องถ่ายด้วยโทรศัพท์ไบเพราะต้องใช้ของเนทใช้โทรศัพท์เนสใช้โทรศัพท์เนสเพราะเขานอนด้วยกันใช้โทรศัพท์ของเนสถ่ายเอ้ยไม่ได้ของไบถ่ายของไอซ์ถ่ายเออเพราะนอนด้วยกันปุ๊ิปุ๊บทำได้ดูรู้เลยเปล่าไม่ได้ไม่เอ่ยอะไรอยู่ไหนอ่ะ่เจอแล้ว ไม่เจอหรอกไม่เจอค่ะน้องเนสไม่กินเนื้อสัตว์ครูฉลาดถ้ากินกับครูมา๋อ้มากินละโอเคผัดผักกับยาคุณเต้นเนี่ยทำไมอ่ะพระอ่าสี่สามสอง ถูกรักเชื่อชื่อเหมือนตาใหญ่หรือแา่ความหลังแกฟังอยู่ภายในหัวใจเศร้าเพิ่งจะได้รู้รือนั้นเป็นทุกหวงสุขกลายเป็นซบเซาสดใส่กลายเป็นอับเฉารักเรากลายเป็นรักหลาสิแท จะชนเพอจะชนตัวน um ั้นนะแต่จริตนี่ไหวดิเธอไม่ได้ดูชนเออมันแบบอย่างเงี้ยไม่เขาตีมาว่ามันเหงาเหงาคนเศร้ามันก็เลยแบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่ฟิลแบบว่าไม่ไม่ฟิลไม่ใช่เสน่ห์หาคนณละอันกันไงและลากไปข้างหลังเลย จนกระทั่งชนอีกคอร์ดนึงไงขอดึงอีกคอร์ดปึ้งเออไปให้ถึงเลยลูกไปให้ถึงนู้นเลยหน้านั่นเลยใช่ไม่รู้ลมจะพอป่ะนะฉะนั้นตอนแรกหนูเบาดีถ้าลมไม่พอถ้าลมกลัวลมไม่พอหายก็ไปไปหายใจตรงนั้น คือดังแล้วดมมาเบาเลยลูกเฮ้ยขถลุกชาชาชาไปนี่เปิดตลังนี่เปิดตลัดเปิดตลัดเอาตลังตลัดเอ้าชอบเอาใหม่แล้วกันเอาใหม่เลยเอาใหม่เลยดีกว่ามาเนสวังเจ็บช้ำนะกดไม่ลงนะลูกเชื่อชื่อใช่ตอกี้กดไม่ลงตอนขึ้นเอาใหม่สวยกว่านี้เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ไดแล้วนะไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะกดกดอินพอไวส์้จนมาหัวเลยอ่ะอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งค่ะสวัสด ลํา่มเริ่มเรเริ่มต้นหัวลายลอยลอย Jump so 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 say เลินช้ามากพอมากได้นะไม่ดึงไปนะดึงเรื่องหลังนิดได้อยู่ลูกได้อยู่ได้อยู่ไม่นั้นเดี๋ยวมันจบเร็วไปอ่ะเย้อย่างนั้นแหละประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยชอบแล้วชอบแล้วเออเอาเท่านี้แหละขำว่าผูกขออีกทีได้ปหมร้องสดมาดิมีไหมใครนะบังบอกใจผูกมันไปเยอะมีไหมเดี๋ยวละมี มีไหมใครไวลงไปเยอะๆถ่าเยอะๆมันมันเด้งเร็วไปอ่ะแล้วคูฟังไม่รู้เรื่องมันโดนไนแหมใช่าองว่าใช่ร้องนั่นน่ะถงไปรลองผูครับถูกถ่ายลงอีกรูรักเออ เราสะอูมาเยอะๆลูกมันจะได้ไม่เพี้ยนตรงนั้นเหมือนกันถูกรักเชื่อเชื่อเหือนกันนั่นแหละนั่นแหละมันไม่ขมอยู่ที่เดียวกันเยียมรอดเน็ตางนี้เลยฟัง้วทะลุเอามีขึ้นของมื่อวานค่ะ คนรู้ก็ฟังผู้หลับตาฟังเสียงอ่ะมันพร้อดีดีลูกดีจริงวเองตาฟังเป็นยังไงเนาไม่ได้ลืมอ่ะกูกูลืมกูลืมโอเคกูไม่ได้ดูไม่ได้ดูกูยอมสองรอบกูไม่ได้ดูเลยกูหลับตาฟังอยู่จริงจังฮะดูไว้นี่ไม่คุณรู้ว่าหนูเต้นเยอะไปกินเลยเฮ้ยนะกินมากเล